อ๋อนี่หมอนี่หว่า อ๋อ หมอยังไม่ให้มันช่วยนะสักเข็มหนึ่ง อ๋อ อ๋อท่านหมอ
โอ้ท่านเป็นไรนะ
รู้สึกว่าคือข้าข้าดื่มเบียร์มาขวดหนึ่งนะแต่ว่าตอนนี้คือข้าเมามาสามสี่วันแล้วยังไม่หายส่างสักทีเลยอะ ท่านพอจะรู้วิธีไหมนะ
โอ้ อืมข้าก็เพิ่งจะมาเป็นข้าเพิ่งจะมาเป็นแพทย์อ่ะข้าจะเป็นนักเรียนแพทย์อยู่เลยนะ มาเลยไม่แน่ใจนะ
อ๋อ พอมันผ่านมาหลายมันผ่านมาหลายวันแล้วอะแต่ว่าข้าข้ายังเซอยู่เลยนะ
นะ ท่านลองนั่งพัก สักหน่อยไหมเผื่อจะดีขึ้น
โอ้ย
โอ้ท่านอย่าเดินเยอะเลยเดี๋ยวล้มลงไปข้างล่างนั่นเดี๋ยวเกิดบาดเจ็บขึ้นมา
โอ้ตอนนี้ข้าก็รู้สึกบาบาดเจ็บนิดหน่อยอะท่านพอจะรักษาข้าได้ไหมอะ
อืมแต่งั้นท่านลองเอายานี่ไปกินดู
แว่นเหมือนกันเลยนี่หว่า อย่า
เผื่อจะดีขึ้น เป็นยาแก้ปวดนะ
อ๋อข้าเห็นแล้วนะกระดกก่อนอึกอึก อ๋อข้าดีขึ้นมาเลยอะ
อืม
แล้วอันนี้มันเท่าไหร่นะ
โอ้ ก็ท่าน
ฮะ
เพิ่งจะเดินทางมาหรือเปล่าอ่ะ
ใช่แล้ว
โอ้ถ้าท่านเพิ่งเดินทางมาถือว่า หมอช่วยแล้วกันนะไม่เป็นไรนะ
โอ้โอ้โหขอบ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 ใจท่านมากเลยอะ
อืมไม่เป็นไรท่านไม่เป็นไร
ว่าแต่ว่าแต่ท่านหมอชื่ออะไรเหรอ
อ่าหมอลิกนะ
หมอลิกใช่ไหม
ใช่แล้วนะ
ปกติท่านประจำอยู่ที่เมืองไหนเหรอ
โอ้ ไม่มีเมืองประจำนะเพราะเราเวียนกันไปเรื่อยๆนะ
อ๋อ
เพื่อจะได้รู้พื้นที่นะ
โอเคโอ้ได้เลยงั้นข้าไม่รบกวนท่านแล้วนะ
เออขอให้เป็นวันที่ดีนะท่านท่านก็เดินระวังด้วยท่านเมาอ่ะ
โอเคเช่นกันเช่นกัน
อืม
เซไปเซมาอยู่นั่นน่ะ อุ้ยงูงูงู ไอ้เหี้ยแบบนี้ต้องตีให้ตาย สัตว์มีพิษ สัตว์มีพิษอู้ ไอ้สัตว์ อู้อี อีสัตว์ แม่ มากัดกูนี่ <laughs> แบกงูขึ้นบ่า เมาจัดแบกงูขึ้นบ่า อะไรเนี่ย เอามาขายเลยครับ เพิ่งเพิ่งได้มาตะกี้ไอ้เหี้ยได้มาสองจุดสี่เหรียญ
A few minutes later.
อุ้ยเอา เอาอะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆแม่งมาใช้ Eagle Eye เฉย อ๋อ เอาอะไรกูยังไม่ได้กดเลยอะไรวะงง ทำไมอยู่ดีมันเป็นอย่างเงี้ย
A few minutes later.
วางโกโกโกเกโกเกโกเกจะพิมพ์อะไร เอาไอซะด้วยเป็นหวัดเปล่าวะ อุ้ยเฮ้ยกูรู้แล้วไม่พี่พี่รู้ละพี่รู้ละอ๋อนี่ไง เมื่อกี้กูโดนงูกัดใช่มันเกี่ยวเปล่าวะ อาจจะเป็นพิษงูเล่นเข้าสู่หัวใจอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวไหม กินน้ำล้างพิษก่อน เอ้ยเกี่ยวเปล่าวะ แต่หายแล้วมันยังไอไม่หยุดเลยนะ อาจจะเป็น I love you หรือเปล่า ไม่แล้วกู โอ้ท่านมอริก
ว่าอย่างไรท่านน่าจะไม่หายเมาอย่างนั้นล่ะ
โอ้ยไม่หายเมาเพิ่มเติมก็คือโดนโดนงูกัดมาด้วยอ่ะ
โอ้ย
เออ
เดี๋ยว
เออมียาแก้พิษ
ท่าน
กินไหมคะ
ช่วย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 รักษาข้าด้วยนะข้ากลัวตายนะ
อ่าคุณต้องดื่มยาแก้พิษงูน่ะ คุณหมอขายให้เขาเลยค่ะ
เดี๋ยวข้าต้องไปซื้อก่อน
เร็วๆเลยท่านหมอ เออ
ได้ค่ะเดี๋ยวหมอส่งให้ก่อนนะคะ
โอ้ได้ได้ได้ครับได้ครับเออ
ทานเลยค่ะทานเลยนะ
โอ้โห แล้วแก้พิษงูโอ้โหดื่มเป็นวิสกี้เลยฮะ
ท่านหมอเอสเม่
โอ้โห
ท่านหมอเอสเม่อยู่หรือเปล่า
คะว่าไงคะ
เหมือนชายคนนี้เขาจะมาหาข้ารอบหนึ่งแล้วนะเขาเพิ่งเดินทางมานะข้ายินดีจะช่วยเขาได้ใช่หรือเปล่าแบบว่ายาแก้พิษงูหนึ่งขวดอะ
อ๋อเออก็ได้ค่ะแต่เมื่อกี้หมอให้เขาไปแล้วเออจริงๆมีเคสเดี๋ยวน่าจะต้องไปกัน
อ๋อแล้วแล้วเรื่องค่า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 ยานะ
เดี๋ยว ไม่เป็นไรท่านค่ะยานะข้าขอไปรับเคสก่อนนะท่าน
อ๋อโอเคทานโชคดีอะ